ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ว่าผมช่องอะไรก็มาทำในเกม Hearts of Iron สี่ นะครับในโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ เห็นอะไรไหมครับด้านหลังผมซื้อ ดี แอล ซี ดี แอล ซี ใหม่นะครับเป็นของ ชื่ออะไรมันเป็นฝ่าย ตุรกีครับ ประมาณนั้น เพราะมันช่วงนี้ลดราคาด้วยผมซื้อ ดี แอล ซี ก็รวมๆแหละก็รวมกันสามเกมก็ห้าร้อยกว่า เพื่อให้ทุกคนได้ดูไง แต่วันนี้ผมอาจจะ ไม่ได้มาเล่นตุรกีนะครับผมจะเล่นเป็นอิตาลีนะครับผม ผมก็ไป survey เล่นโปรตุเกสเอโปโปแลนด์เป็นฟาสซิสต์มาด้วยตะกี้ โอเค มา อ่านี่ ผมเล่นเป็นอิตาลีนะครับมุสโสลินี นะครับผม มาไปเจอกันที่ อ่าในเกมเลยแล้วกันครับไป มาเริ่มหน้าเข้าเกมไปงานวิจัยกันเลยครับจังหวะนี้ ก็เป็นอาวุธสนับสนุนนะครับโอ้ยลิ้นพัน แล้วก็เป็น อ่านี่เครื่องวิจัยให้เร็วขึ้น การผลิต การก่อสร้างอะไรประมาณนี้โอเค ต่อไปสร้างเป็นโรงงานพลเรือนกันเลย แผนเราคือเราจะจับมือกับ เยอรมันนะถ้าเกิดมันไม่แปลเป็นอะไรสักอย่างก่อน อ่าโอเค อ่าอ่าเป็น เดี๋ยวผมต้องเป็นเอาโรงกลั่นน้ำมันด้วย น้ำมันสำคัญกับการสงครามมากเลยครับจังหวะนี้ อืม ทำอะไรได้บ้าง อันนี้อะไร อ่า เราไปกัน โอเคไปทาง ด้านนี้ก่อน อืม จัดระเบียบกันครับ อันนี้เป็นสักสอง หรือสามดีกว่า แล้วก็เครื่องบิน ลำเลียง โอเคสนับสนุนทางอากาศ โอ้ยยางขาดไม่เป็นไรเอาไปก่อน โอเค แบบนี้แหละก็พอได้ละนี่เพิ่ม ไปมุ่งหน้า ไปซื้อยางหน่อย จากสยามแล้วกัน ขาดแคลนจังหวะนี้ เอาเป็นคิวบา เลือกประเทศที่เป็นกลางครับ มันจะมีผลดีต่อเราเยอะในการแบบทำสงคราม เพราะถ้าเกิดเราไปแบบเอาประเทศใหญ่ใช่ไหมครับมันอาจจะ เสีย สมมติถ้าเกิดเราไปทำสงครามกับโซเวียตแล้วก็ไปซื้อไปเอาสินค้าของโซเวียตเขาก็จะตัดของเราออกใช่ อะไรประมาณนี้ ตอนนี้เหรอ นี่ไง ใช่จริงด้วย มากองกำลังนี้ ล้อม ตี นายพลใครก็ได้ตอนนี้ เอาแล้วนายพลเลเวลหนึ่งหนึ่งพอครับ นี่เจ็ด ตีเข้าเหมือนกัน ตรงนี้ เอาเกิดอะไรขึ้น อืม เอานี้แล้วกัน ไป ตี ใช้เครื่องบินช่วยด้วยดีดีกว่าครับ เอาเป็น ของนั่นฟ้า แล้วก็ ทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์ครับ <coughs> โอเค ปล่อยเลย เอาเร็วหน่อยแล้วกัน ตรงนี้ไม่อยากเสียเวลาเยอะ มาโฟกัสกับตรงนี้ต่อ มีสิบเก้าเดี๋ยวค่อยแบ่ง อันนี้เอาเป็นนายพลเลเวลเอาสักสาม มีไหมไม่มี คนนี้ก็ได้ หน้าตาแบบดูเดือดๆดี โอเค จับ อืม โอเค สวย ไม่ เอานี่ไป แคนสุอะไร โอ้ อ่านไม่ทันเลย โอเค น่าจะเป็นไปตามแผนครับจังหวะนี้ ต้องรีบ มันยังไงมันก็เสร็จเราอยู่ละ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เป็นไร เราไปก่อน อืม ยกเลิกไปก่อนแล้วเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลย ยึดไป ยึดไป โอเค การยอมจำนนก็เยอะอยู่ อืม ผมไม่อยากก่อสงครามตอนที่แบบไม่ได้มีฝักมีฝ่ายครับ เพราะประเทศเราแบบเนี่ย ฐานเจ็ดแสนใช่ไหมเจ็ดเจ็ดแสน เราจะเปิดใครไม่ได้มั่ว ต้องเรามีแบบฝ่ายก่อน ฝรั่งเศสมีอะไรไหมเปลี่ยนไม่มียังไม่มี เฮ้ย อังกฤษ ทำไมรู้สึกมันมันมันเหมือนจะปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง อันนี้ผมรู้สึกไปเองนะ ไม่น่าใช่มั้ง โอเคก็สำเร็จ โอ้จะแพ้ละ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตี เริ่มภารกิจเลย นโยบายทางเศรษฐกิจ อะไร อ๋อสเปนเกิดสงครามประจำครับสเปนเขาชอบปฏิวัติ อืม เอาเพิ่มต่อ จะได้ต้องฟาสซิสต์ทั่วถึงครับ ยังมีใครแตกแยกเชื่อผู้นำชาติชาติเจริญครับ นะเนี่ย เครื่องกลต่อ มันก็คือคอมพิวเตอร์ครับสมัยก่อนที่แบบมันจะเป็นประมาณ เนี่ย ซี พี ยู สมัยก่อนอะไรประมาณนี้ แล้วค่อยๆออกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆกลายเป็นคอมพิวเตอร์อย่างนี้ขึ้นมา อืม โอเค เอาไปนั่นแหละ ตีต่อดิ รออะไร เนี่ยตีก็จบละ สวยตัดขาด ตรงนี้ก็ ไม่มีเสบียงไปตี แล้วก็ตี แล้วก็ตี นี่ก็ช่วย สวย เอาหมด โอเค ทั้งหมดละไปกด ประเทศเขาเล็กเขาแบบไม่ได้อะไรเก่งขนาดนั้น ต้องเจอประเทศใหญ่ๆครับถึงเราจะสู้ไม่ค่อยได้เราอิตาลีไง อย่างเช่นฝรั่งเศสอังกฤษเงี้ยเราก็สู้ไม่ได้ละ อืม ผมกลัวไลฟ์มันปฏิวัติกลายเป็นแบบ อย่างอื่นไง อันนี้เฮ้ย มีสองความน่าจะเป็นก็คือตอนนี้นะ อ่ากษัตริย์ขึ้นหรือไม่ก็เป็น อ่า เชอร์ชิลเหมือนเดิมแหละอ๋อไปที่ไปตาย แต่รอดูก่อน โอ้ยดูก่อน โอเคได้ อยู่ข้างเยอรมันดิ ไป เรียกทัพ อันนี้อะยูโกสโล ยูโกลาเวีย ทำไมแปลกๆยูโกสโลวาเกีย ยูโกลาเวียคืออะไรวะ แน่ ผมได้อ่าน ยูโกสลาเวียเออถูกอะ ผมผมอ่านตอนแรกถูกอะผมสับสนตัวเองเอง โอเคเอธิโอเปียไป เดี๋ยวผมเอากองกำลังไว้ตรงนี้สัก หกกัน แล้วแล้วก็เฮ้ยอันเนี้ยสักเนี่ยถูกละ แล้วก็เราก็เอายี่สิบกล่องนี้ไปตียุโรปเอา มาวิจัยกระสุน ต้องวิจัยให้ทั่วถึงครับ อย่ามีอะไรขาดตกบกพร่อง ช่วงนี้ราคาเกมลดราคาก็ซื้อได้นะผมก็ซื้อไปแล้ว ตอนแรกตอนแรกว่าจะไม่ซื้อหรอกครับแต่แบบมัน อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบที่ผมเล่นไง ผมก็เลยซื้อเลยดีกว่า เอา นี่ก่อน ต้องสร้างทุกอย่าง ฟาซิลเอาไปเพิ่ม แล้วก็นับนับของหมูไม่เอา ดุรวมการสงคราม อืม เฮ้ยอันนี้ดีกว่า อันนี้ความเสถียรภาพมา กระสุนต่อ ขอเข้าร่วมฝ่ายเลยได้สวย อืม อยากตีอ่ะ แต่มันก็เป็น แต่มันก็อาจจะเป็นฟาสซิสได้นะ แต่ก็ลองดู อืมอย่าพึ่งดีกว่า แล้วมันอันนี้ก่อน อืม ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจังหวะนี้ เราทำอะไรไม่ได้มาก เพราะเรายังไม่รู้ว่าประเทศไหนมันเป็นยังไงตอนนี้ เฮ้ย ผมว่านะ เอ็ดเวิร์ดที่แปดอ่ะ ใช่ อ้าว คิงปาร์ตี้ป่ะเนี่ย แบบ คือเอ็ดคือเอ็ดเวิร์ดที่แปดอ่ะ เขาเป็นคนที่แบบฝักใฝ่เยอรมันไง ถ้าเกิดในในบริษัทนะผม ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วย ที่ผมได้ฟังมา มันเป็นประมาณนี้ เฮ้ย โอ้ย รัวๆเลยข่าว อืม น้ำมันต่อ แล้วก็ท่าเรือสุดท้ายเลย คำสำคัญ รถถัง เครื่องบินก็จำเป็น เดี๋ยวผมว่าจะสร้างเรือดำน้ำแล้วกัน เรือดำน้ำ เฮ้ย มันใส่ไม่ได้อีก ไหนก็สร้างเฉยๆ เดี๋ยวค่อยอัพเกียรติ อืม นี่ ไป โอ้โห น้ำมัน เราต้องรีบสร้างนี้ให้ได้ครับ โรงกลั่นน้ำมันสังเคราะห์ รอก่อน รอก่อน นี้ อันนี้ไปก่อน ฝึกฝนไปก่อน อันนี้ก็ฝึกฝนไปก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้ลบละ อืม โอเค เป็นไปตามแผนอยู่ครับจังหวะนี้ เฮ้ย นั่นไง คิงเอ็ดเวิร์ด โอเค เดี๋ยว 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 เอ็ดเวิร์ดก็จะทำให้แบบ เขาให้เข้าร่วมกับเยอรมันนะ ได้ในเกมอ่ะ สบาย มีอังกฤษเป็นพวกอยู่ อืม เราก็ไม่ตัวตัวกลัวแถวๆนี้ละ เดี๋ยวย้าย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับอะไร โอเคเดี๋ยวย้ายนี้ไปทางนี้ ทางเม็กซิโก สาธารณรัฐสาธารณรัฐเม็กซิโก ยึดไว้ตรงนี้เลย กลัว กันไว้กันไว้ แล้วก็อันนี้เหรอ อยู่ตรงนั้นก่อนตรงนี้ครับเนี่ย อืม อ่ะโอเคเราไม่ได้สำรองไว้ปฏิเสธไปก่อน โอ้ย อืม อ๋อคุ้มคุ้มครองโรมาเนีย ก็ดีแล้ว เยอรมันจะทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร เฮ้ย ช่วยเลย ถ้าเกิดไม่ยอมเราก็ ปิดชายแดนไว้แถวๆนี้เลย มันต้องยอมเยอรมันอยู่แล้ว กระหน่ำสองด้านอย่างนี้ รถต่อ รถถังก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โอเคลงการน้ำมัน ได้อย่างเพื่อน เฮ้ยผมลืมอันนี้เลยบุคลากรทางนั้นห่างกันฮะ เป็น เป็นอะไรดี ป้องกันกัน โอเคมันวิจัยอะไรต่อ อืมเดี๋ยวก็ไปช่วยเฮ้ยมันมี มันมีเพื่อนมาคุมหรือเปล่าเยอรมัน อืมเช็ค อะไรวะ อ๋อมันก็ เอาเพื่อนมึงก่อนมึงแล้วกันถ้าเกิดงั้นอะ มา วิจัยต่อ ผมอัพปืนใหญ่ด้วยดีกว่า อ่ารถถัง อัพ อัพให้หมดครับ เพื่อการสงคราม นั่นไง มา เข้ามา งั้นเอาครับ อันเนี้ยเป็น ลองฝึก จู่โจมเรือ เอกเอกราชอ้าวพลังแฝงสะสวย เออ ลบ ลบแนวอ่ะ อันนี้ ตี น่าจะไหวแหละ เราปิดทางตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็นี่ ปิด ปิดตรง นี่ โจมตีให้หมด โอเค สวย อีกแค่เดียวคือ คือ คือตรงนี้ อะไรวะ เอ้า ลักเซมเบิร์กอีก แบบนะ ขอดูก่อน โอเค ได้ เขารวมได้ นึกว่าแบบจะเปิดฝรั่งเศสยังไม่ตั้งตัวเลย มา ตรงนี้มันที่เยอรมันบุกไม่ได้ก็เพราะ อ่า เนี่ย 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 มันคือมันสร้างป้อม ป้อมไว้แล้วไง ตอนเราต้อนรับเยอรมัน เราควรจะบุกทางตอนใต้มากกว่า เนี่ย ทาง อ่า โรมาเนีย หรือไม่ก็เอาอันนี้มาช่วย โอเค จะแตก จะแตกละ หืม อะไรแคนาดามาช่วยเหรอ อ๋อ มันตีกับเยอรมันอย่าเพิ่งเข้าสงคราม โอเค สบาย เรายึดแถวๆนี้แหละ เฮ้ย เรายึดที่มันติดกับเราดีกว่า ไม่ได้เพื่อน เออ น้ำมัน จำเป็น เอาให้หมด ขอละเพื่อนอันเนี้ย ไม่ได้ ขอ มาดิ ผมต่อเรื่อยๆเลย เราต้อง เราต้องได้ อุ๊ย ไม่ได้ มา โอ้โห เสียดายว่ะ ไม่เป็นไร เราได้ แต่น้อยหน่อย ไม่เป็นไร เอาไปก่อน เดี๋ยวก็ได้เพิ่ม มีอะไรอีก มีแคนาดา อืม จะเอาไงอะ อ่ะ ในเวลาสมควรละ ผมว่าคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะทำ อี พี ที่สอง เราจะไม่ล่มเหมือนโรมาเนียละ ดูดิ โรมาเนียแป๊บเดียวแตกเลย เห็นไหม โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปก็กด subscribe ของช่องอะไรก็มาทำ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ดูจากการทำสงคราม เหลือแคนาดานะครับ ฝ่ายอีกฝ่าย แต่ฝรั่งเศสนี่ไม่รู้เป็นอะไร เขาไม่อะไรสักอย่างเลยตอนนี้ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย